ฟิสิกส์มัลติมีเดียจากอาจารย์ไพบูลย์ธนูชัยนะครับ กฎแรงดึงดูดระหว่างมวลของนิวตันนะครับ นิวตันบอกว่า ได้เสนอกฎแรงดึงดูดระหว่างมวลซึ่งมีใจความคร่าวๆว่าวัตถุทั้งหลายในเอกภพนะครับจะออกแรงดึงดูดซึ่งกันและกันนะครับ แรงดึงดูดนี้ก็จะขึ้นอยู่กับ มวลและก็ขึ้นอยู่กับระยะห่างนะครับลองดูความสัมพันธ์นะครับว่ามันขึ้นอยู่กับมวลและก็ระยะห่างเป็นอย่างไรนักเรียนลองตอบคำถามครูคร่าวๆดังรูปนี้นะครับ รูป รูปสองรูปนี้อันนี้กรณีที่หนึ่งนะครับ รูปล่างคือกรณีที่สองนักเรียนเห็นภาพนะครับรูปแรกคือมวล เอ็ม หนึ่ง นะครับแล้วก็ เอ็ม สอง ตามลำดับกรณีสองก็เช่นเดียวกันก็จะมีมวล เอ็ม หนึ่ง แล้วก็มวล เอ็ม สอง ตามลำดับ กรณีแรกนี้ครูจะให้ระยะห่าง R เท่ากันตอนนี้ R คือระยะห่างระหว่างมวลนะครับวัดจากแนวกึ่งกลางของมัน R R คือระยะห่างระหว่างมวลแต่สิ่งที่นักเรียนเห็นคืออะไรครับ มวลคู่ไหนที่มีมวลรวมแล้วมากกว่ากัน คำตอบก็คือมวลคู่ที่สองดังนั้นถ้ามันจะเกิดแรงดึงดูดอ่าอันนี้คือแรงดึงดูดนะครับ ดูดซึ่งกันและกันนะครับก็จะเป็นแรง F กรณีหนึ่งครูให้เป็น เอฟ หนึ่ง นะครับส่วนกรณีสองครูก็จะให้เป็น เอฟ สอง นะครับ นักเรียนลองใช้ รู้ตอบสิครับว่า มวลคู่ ในกรณีสองนั้นดูแล้วมวลคู่นี้มันจะมีมวลมากกว่ามวลคู่ที่หนึ่งนะครับครูเน้นคำว่ามวลนั้นคู่กันดังนั้นแรงดึงดูดมันก็คงจะไม่เท่ากัน เอฟ หนึ่ง หรือ เอฟ สอง จะมีค่ามากกว่ากัน คำตอบคือ เอฟ สอง นะครับ เอฟ สอง มากกว่าหมายความว่าถ้ามวลคู่นั้นมากแรงดึงดูดของคู่นั้นๆก็จะมากด้วย ถ้าแรงถ้ามวลของคู่นั้นน้อยแรงดึงดูดระหว่างมวลของคู่นั้นก็จะน้อยด้วยความสัมพันธ์ของทางคณิตศาสตร์อธิบายได้ว่า F แปรผันตรงกับมวลของคู่ เอ็ม หนึ่ง คูณกับ เอ็ม สอง นี่คือความสัมพันธ์ทางคณิตศาสตร์ซึ่งนิวตันได้อธิบายไว้ อีกกรณีหนึ่งคือระยะห่างนะครับ ระยะห่าง กรณีนี้ มวล เอ็ม หนึ่ง นะครับกรณีหนึ่งกับกรณีสอง มวล เอ็ม หนึ่ง มวลคู่ เอ็ม หนึ่ง กับมวลคู่ เอ็ม สอง นั้น เท่ากัน นะครับมวลคู่ เอ็ม หนึ่ง กับมวลคู่ เอ็ม สอง เท่ากันแต่สิ่งที่ต่างกันก็คือว่าระยะห่างนะครับต่างกันครูให้ระยะห่างตัวแรกระยะห่างระหว่างมวลให้เป็น อาร์ หนึ่ง ส่วนระยะห่างระหว่างมวลของกรณีสองครูให้เป็น อาร์ สอง และมันก็จะเกิดแรงดึงดูดระหว่างมวลด้วยครูให้เป็น เอฟ หนึ่ง และครูให้เป็น เอฟ หนึ่ง เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็จะให้เป็น เอฟ หนึ่ง ให้เป็น เอฟ สอง กรณีนี้ก็เป็น เอฟ สอง ด้วยเกิดแรงดึงดูดระหว่างมวลกรณีไหนที่นักเรียนคิดว่าน่าจะเกิดแรงดึงดูดระหว่างมวลมากกว่ากัน คำตอบก็คือว่ามวลคู่ที่มีระยะห่างระหว่างมวลอยู่ใกล้ก็จะเกิดแรงดึงดูดเยอะกว่านะครับ เราอธิบายภาษาคณิตศาสตร์ง่ายๆก็คือว่า ถ้าระยะห่างระหว่างมวลน้อยแรงดึงดูดมาก ระยะห่างระหว่างมวลมากแรงดึงดูดน้อย อย่างนี้เราอธิบายเป็นความสัมพันธ์ทางคณิตศาสตร์ได้ว่าแรงดึงดูดระหว่างมวลแปรผกผันกับ ระยะห่าง R แต่นิวตันอธิบายได้ว่ามันมีความสัมพันธ์เป็น R ยกกำลังสองนะครับอันนี้อธิบายได้ว่าแรงดึงดูดระหว่างมวลแปรผกผันกับระยะห่างระหว่างมวล ยกกำลังสอง ดังนั้นถ้ามีเทหวัตถุนะครับในที่นี้คือดาวเคราะห์มีมวล เอ็ม หนึ่ง และ เอ็ม สอง นะครับมีระยะห่างระหว่างกันระยะห่างนี้เราจะวัดจากแนวจุดกึ่งกลางของวัตถุทั้งสองนั้นมันก็จะเกิดแรงดึงดูดซึ่งกันและกันนะครับแรงดึงดูดสองตาอันนี้จะมีค่าจะมีขนาดเท่ากันนะครับไม่ใช่ว่า เทหวัตถุที่มันใหญ่นะครับหรือดาวเคราะห์ดวงใหญ่น่าจะมีแรงดึงดูดมากอย่างนี้ถือว่าผิดนะครับ เราถือว่า แรงดึงดูดระหว่างมวลนี้เป็นไปตามกฎข้อที่สามของนิวตันเลยว่ามันจะมีขนาดเท่ากันเน้นคำว่าขนาดนะครับคือตัวเลขเท่ากันทิศทางตรงข้ามและกระทำกับวัตถุคนละก้อนนะครับ มันก็จะเกิดแรงดึงดูดระหว่างกันโดยมีความสัมพันธ์ทางคณิตศาสตร์ดังนี้นะครับ กฎแรงดึงดูดระหว่างมวลของนิวตันเขาอธิบายได้สรุปได้ดังนี้ก็คือว่า F หรือแรงดึงดูดระหว่างมวลนะครับให้เป็นแรง F แปรผันตรงกับคู่ของมวลใดๆก็คือ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง ถ้าคู่ของมวลนั้นเยอะนะครับแรงดึงดูดระหว่างกันก็จะเยอะด้วยนะครับถ้าคู่ของแรงนั้นน้อยแรงดึงดูดระหว่างมวลของคู่นั้นก็จะน้อยด้วยนี่นี่คือความสัมพันธ์ของการแปรผันตรง และ แรงดึงดูดระหว่างมวลแปรผกผันกับระยะห่างกำลังสองคำว่าแปรผกผันก็แปลง่ายๆก็คือมันจะสลับกันนะครับหมายความว่าถ้าระยะห่างน้อย แรงจะ มากถ้าระยะห่างของ วัตถุมากแรงจะน้อยนะครับดังนั้นตามหลักคณิตศาสตร์ก็จะรวบยอดเลยนะครับสองอันนี้สามารถเขียนให้อยู่ในรูปนี้ได้ F เลยแปรผันกับแปรผันตรงกับ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง ส่วนส่วนนั้นก็คือแปรผกผันกับระยะห่างกำลังสองเพื่อให้ง่ายต่อการคำนวณนิวตันก็เลยทำการทดลองแล้วก็พลอตกราฟแล้วก็จะได้ค่าคงที่ออกมา F จากเครื่องหมายแปรผันเป็นเครื่องหมายเท่ากับจะได้ค่าคงที่ออกออกมาคือค่า K เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง ส่วน R กำลังสอง ตัว K นี้เราใช้กันบ่อยแล้ว ซึ่งเป็นค่าคงที่อันนั้นนิวตันเลยบอกว่าเราจะใช้เราจะไม่ใช้ค่า K ละจะจะเปลี่ยนใหม่เป็นใช้ค่า G นะครับ ดังนั้นสูตรนี้ก็จะเป็น F เปลี่ยนจาก K เป็นอะไรครับ G ตัวใหญ่นะครับ G เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง ส่วน R กำลังสอง เปิดดูในชีตนะครับ หน้าที่ ยี่สิบเจ็ด G มีความหมายว่า ค่าคงตัวความโน้มถ่วงสากล Universal Gravitation Constant นะครับ ตามหลัก เอส ไอ นะครับ G ก็จะมีค่าเท่ากับ หกจุดหกเจ็ดสาม นะครับ คูณ สิบ ยกกำลังลบ สิบเอ็ด นิวตันเมตรกำลังสองต่อกิโลกรัมกำลังสองนะครับ ก็จะได้สูตรในการพิจารณาเรื่องแรงดึงดูดระหว่างมวลดังนี้นะครับ ก็ G คือค่าคงตัวนะครับ ไม่ใช่ค่าความเร่งนะครับ เอาเราลองมาดูสูตรที่ใช้ในการคำนวณนะครับ โจทย์ปัญหาส่วนใหญ่ก็จะไม่ให้เราแทนค่าตัวแปร G เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง R แล้วก็จะหา F ส่วนใหญ่เขาจะให้เทียบกัน หมายความว่ายังไง สมมุติว่ามีวัตถุคู่หนึ่งนะครับ เป็นมวล เอ็ม หนึ่ง และ เอ็ม สอง นะครับ มวล เอ็ม หนึ่ง และ เอ็ม สอง อันนี้ เอ็ม หนึ่ง อันนี้ เอ็ม สอง กรณีแรกนั้นอยู่ห่างกัน อาร์ หนึ่ง มันก็จะเกิดแรงกระทำซึ่งกันและกันนะครับ ก็ให้เป็น เอฟ หนึ่ง ครับ ให้เป็น เอฟ หนึ่ง ก็จะได้สมการนี้ขึ้นมา ถ้ากรณีสองล่ะ ถ้ามวลคู่เดิมนั่นแหละนะครับ ก็คือมวล เอ็ม หนึ่ง แล้วก็มวล เอ็ม สอง นั้นเกิดมีระยะห่างเพิ่มขึ้นเป็น อาร์ สอง มันก็จะเกิดแรงดึงดูดซึ่งกันและกันก็คือ F อะไรครับ เอฟ สอง โจทย์ต้องการหาว่าโจทย์ไม่ต้องการหาว่า เอฟ หนึ่ง เท่าไหร่ เอฟ สอง เท่าไหร่แต่โจทย์อยากจะเปรียบเทียบว่าแรง เอฟ สอง กับ เอฟ หนึ่ง เนี่ยเป็นกี่เท่าซึ่งกันและกัน ก็ครูก็เขียนสมการให้ดูดังนี้ กรณีนี้ก็คืออะไร มวล เอ็ม หนึ่ง กับ เอ็ม สอง เนี่ยมันก็คือมวลคู่เดียวกัน ก็จะเป็นตัวคงที่ถูกต้องไหมครับ ส่วนค่า G เป็นตัวคงที่อยู่แล้วนะครับ ตัว G ใหญ่นะครับดังนั้นเวลาเขาจะเทียบกัน ส่วนใหญ่เขาก็จะเทียบ เอฟ สอง เทียบกับ เอ็ม หนึ่ง นะครับ ลองดูสองสมการนี้ ถ้าครูเอา เอฟ สอง เทียบกับ เอฟ หนึ่ง นักเรียนลองแทนค่าดูนะครับ ครูก็หยิบ เอฟ สอง มาก่อน เป็นไรครับ G เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง ส่วน R อาร์ สอง นะครับกำลังสอง แล้วก็หยิบ เอ็ม หนึ่ง มา คือค่านี้ เท่าไหร่ครับ G เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง ส่วน อาร์ หนึ่ง กำลังสองอันเป็นเศษซ้อนสุดท้ายได้อะไรนักเรียนเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนก็จะได้ อาร์ หนึ่ง กำลังสองส่วน อาร์ สอง ยกกำลังสองเพื่อง่ายต่อการคำนวณเราก็ใส่ในวงเล็บ อาร์ หนึ่ง ส่วน อาร์ สอง ทั้งหมดกำลังสองสิ่งที่นักเรียนเห็นสังเกตไหมครับถ้ามันแปรผกผันนะครับตัวเลขตัวที่เราเทียบตอนแรกคือ เอฟ สอง ดังนั้นถ้า R แปรผกผัน R แทนที่จะเป็น อาร์ สอง ก็สลับที่เป็น อาร์ หนึ่ง นะครับ นะครับมันก็จะสลับที่กันถ้านี่ เอฟ หนึ่ง แทนที่จะเป็น อาร์ หนึ่ง มันก็เป็น อาร์ สอง นั่นเองดังนั้นเวลาเราเจอการเทียบสูตรใดๆตัวไหนคงที่เราก็ไม่ต้องเทียบเราก็มาเทียบตัวที่เราอยากจะเทียบก็คือเทียบ F กับเทียบ R กำลังสองในกรณีนี้ถ้าหากเราจะสามารถทำได้เลยไม่ต้องมาพิสูจน์อีกแล้วก็คือว่าถ้าต้องการจะรู้ความสัมพันธ์ระหว่าง เอฟ สอง ส่วน เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง ส่วน เอฟ หนึ่ง นักเรียนจะเทียบ R ถูกต้องไหมครับแล้ว R เนี้ยมันเป็น R กำลังสองด้วยแล้วก็แปรผกผันกับ F ด้วยก็เป็น R อะไรนักเรียนแปรผกผันก็จะสลับที่กันก็เป็น อาร์ หนึ่ง ส่วน อาร์ สอง ทั้งหมดยกกำลังสองนั่นเองนะครับ เดี๋ยวลองมาดูโจทย์ตัวอย่างก็จะเห็นภาพว่าการเทียบแบบนี้ก็ใช้บ่อยในการทำโจทย์ เอาละครับนักเรียนลองมาดูความสัมพันธ์หรือความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงนะครับอันนี้สมมุติว่าเป็นดาวเคราะห์ดวงหนึ่งนะครับ หรือเป็นโลกเราก็ได้นะครับมีคนยืนอยู่นะครับถามว่าตอนนี้คนกับโลกเราเน้นมี ระยะห่างระหว่างมวลหรือไม่นะครับครูให้คนนะครับคนเราคือมวล เอ็ม หนึ่ง โลกหรือดาวเคราะห์นี้ให้เป็นมวล เอ็ม สอง นะครับเป็นมวล เอ็ม สอง ดังนั้นเวลาเราจะบอกว่าวัตถุสองอันนี้ห่างกันหรือไม่เราไม่ได้วัดจากผิวของดาวเคราะห์นะครับ เราวัดจากจุดกึ่งกลางนะครับ ดังนั้นถามว่าตอนนี้คนกับดาวเคราะห์ห่างกันหรือไม่คำตอบคือห่างกัน ห่างกันคือตรงนี้ เท่ากับรัศมีพอดีเลย นะครับเท่ากับรัศมีพอดีเลยถามว่าเมื่อเป็นอย่างนี้กฎนิวตัน อธิบายว่า เมื่อคนอยู่ที่ผิวของดาวเคราะห์หรืออยู่ที่ผิวของโลกนะครับตอนนี้เรานึกถึงโลกเป็นหลักก็แล้วกันเพราะว่าอยู่ใกล้ตัวเราถ้าอยู่ที่ผิวของโลกมันก็จะเกิดแรงดึงดูดซึ่งกันและกันนะครับดังนี้ โลกก็จะดูดคนด้วยแรง เอฟ หนึ่ง นะครับแล้วคนก็จะดูดโลกด้วยแรงลบ เอฟ หนึ่ง ด้วยคำว่าแรงที่โลกดึงดูดวัตถุนะครับตัว เอฟ หนึ่ง นะครับ เอฟ หนึ่ง ที่ว่านี้คืออะไรครับ คือ เอ็ม จี นั่นเอง M ใครด้วย เอ็ม หนึ่ง ด้วยถูกต้องไหมครับเป็น M ของคนนะครับแรงที่โลกดึงดูดวัตถุก็คือ เอ็ม จี และจากกฎของนิวตันบอกว่า แรงเนี้ยมันเป็นแรงดึงดูดระหว่างมวลด้วย F ตัวเนี้ยเท่ากับเท่าไหร่ครับ G M ของมวลคู่นั้นก็คือ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง ระยะห่างมีไหมมี R ก็เป็น R กำลังนะครับ R กำลังสอง ดังนั้นถามว่าแรง เอฟ หนึ่ง นี้กับ F แรงดึงดูดระหว่างมวลเท่ากันหรือไม่บังเอิญเท่ากันพอดีถ้าวัตถุอยู่นะครับที่ผิวโลกนะครับเป็นมวลเป็นน้ำหนักพอดีดังนั้น เอฟ หนึ่ง นี้ เอฟ หนึ่ง นี้เท่ากันก็เลยจับเท่ากันได้ดังนี้นะครับก็จะเป็น เอ็ม หนึ่ง จี เลยเท่ากับ G ใหญ่นะครับ เอ็ม หนึ่ง ของคนนะครับ เอ็ม สอง ของโลกหรือของดาวเคราะห์ก็ได้ส่วน R ยกกำลังสองก็ตัดเทอมนี้ได้ไป สุดท้ายจะได้ค่า G ออกมา G คืออะไรครับ G คือความเร่งเนื่องจากความโน้มถ่วงของโลกถ้าหากเราคิดเป็นโลกแต่ถ้าหากเราคิดเป็นดาวเคราะห์ดวงอื่น G ก็จะเป็นความเร่งเนื่องจากความโน้มถ่วงของดาวเคราะห์ดวงนั้นมีค่าเท่าไหร่ครับมีค่าเท่ากับค่าคงที่ G ใหญ่นะครับค่านิดโน้มถ่วงกับมวลของดาวเคราะห์ดวงนั้น M นะครับมวลของดาวเคราะห์ดวงนั้นให้เป็น เอ็ม สอง ไม่ใช่แล้วก็ระยะห่างระหว่างดาวเคราะห์ดวงนั้น คราวนี้ G นั้นก็จะดูจากความสัมพันธ์นะครับถ้ามวล มาก มันก็จะมีค่า G มากด้วยเพราะว่ามวลกับค่า G นั้นแปรผันตรงกัน G ก็จะแปรผันตรงกับมวล นะครับถ้าดาวเคราะห์ดวงไหนมีมวลมากก็จะมีความเร่งเนื่องจากความโน้มถ่วงของดาวเคราะห์ดวงนั้นมากด้วยและสังเกตอีกนะครับอันนี้ R กำลังสอง ค่า G นั้น จะมีค่าแปรผันแปรผกผันกับระยะห่างกำลังสองด้วยนะครับระยะห่างยกกำลังสองจากสูตรนี้เราก็จะมีสูตรเทียบให้ ใช้เพื่อใช้ในการคำนวณได้ดังนี้ นะครับเราสามารถจะได้สูตรความเร่งเนื่องจากความโน้มถ่วงของดาวเคราะห์คือค่า G นะครับให้นักเรียนดูที่หน้า ยี่สิบแปด ประกอบก็ได้สูตรนี้มา M ตัวนี้ไม่ใช่ M ของคนนะครับเป็น M ของดาวเคราะห์เลย M ของดาวเคราะห์ในที่นี้ครูอาจจะคิดว่ามันไม่ใช่โลกก็ได้ แปรผันตรงกับ M แล้วก็แปรผกผันกับ R กำลังสอง ตะกี้นี้ครูให้เราเทียบเรียบร้อยแล้วนะถ้าหากโจทย์ต้องการถามตัวนี้นะครับ เอ๊ะถ้าหากความเร่งตอนหลัง จี สอง เทียบกับ จี หนึ่ง เนี่ย มันจะมีค่าเทียบกันได้อย่างไรคำตอบก็คือว่านักเรียนก็ต้องเทียบ มวล M กับเทียบรัศมี R ถ้าแปรผันตรงครูก็แนะนำนะครับเทียบเลยนะครับไม่ต้องพิสูจน์ก็เป็น M อะไรส่วน M อะไรนักเรียน ถ้าแปรผันตรงก็แสดงว่าตัวเลขตรงนี้กับตรงนี้ต้องสัมพันธ์กันก็คือ เอ็ม สอง เทียบกับ M อะไรครับ เอ็ม หนึ่ง อีกตัวหนึ่งคือเทียบ R ยกกำลังสองก็จะเป็น R R อะไรส่วน R อะไร ถ้าแปรผกผันหมายความว่าแต่นี่ จี สอง นะแปรผันตรงเป็น เอ็ม สอง แล้วแต่ถ้าแปรผกผันก็เป็น อาร์ หนึ่ง ส่วน อาร์ สอง มันยกกำลังสองนี่ก็ทั้งหมดของ R นะครับยกกำลังสองสูตรนี้จะใช้เยอะนะครับ เดี๋ยวลองมาดูโจทย์ กันว่าถ้าหากโจทย์ต้องการหาอย่างนี้เราจะสามารถคิดได้อย่างไร นักเรียนลองมาดูการ วิเคราะห์ ในการทำโจทย์นะครับนักเรียนดูตัวอย่างที่หกสิบสองนะครับหน้าที่ยี่สิบเก้าเลยนะครับโจทย์บอกว่าดาวเคราะห์มีมวลมากกว่าโลกสองเท่านักเรียนต้องแปล ความสัมพันธ์ของบรรทัดนี้ให้เป็นภาษาคณิตศาสตร์นะครับรัศมีเป็นครึ่งหนึ่งของโลกนะครับอันนี้ก็ต้องแปลงด้วยความเร่งที่ผิวดาวเคราะห์จะเป็นกี่เท่าของโลกอันนี้ก็ต้องแปลงด้วยแล้วจะทำยังไง คุณแนะนำอย่างนี้นะครับอันนี้เอาแบบพื้นฐานก่อนคำว่าตอนนี้มันมีดาวเคราะห์อยู่สองดวง นะครับครูเลยบอกว่า หมายเลขหนึ่งให้เป็นโลกนะครับ ส่วนหมายเลขสองครูให้เป็น ดาวเคราะห์เป็นตัวแปรของดาวเคราะห์ นะครับเพราะนั้นโจทย์บอกว่าดาวเคราะห์มีมวลดาวเคราะห์มีมวลนักเรียนทำตามครูนะครับดาวเคราะห์มีมวลมันคือ M ของดาวเคราะห์ก็คือ M อะไรครับ เอ็ม สอง สำนวนนี้แปลว่า เท่ากับ นะครับ มีมวลมากกว่าโลกสองเท่าแสดงว่า เอ็ม สอง เท่ากับ สอง คูณกับโลกก็มวลของโลกก็คือ เอ็ม หนึ่ง ดังนั้นเวลาเราทำจริงๆก็จะได้ว่าย้าย เอ็ม หนึ่ง มาหาร เอ็ม สอง นะครับต่อไปก็เป็นนี่ครับ เอ็ม สอง ส่วน เอ็ม หนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับสองคุณแนะนำให้ใส่ส่วนหนึ่งด้วยจะได้รู้ว่าต่อไปเวลาเราแทนค่า เอ็ม สอง ก็จะแทนเป็นสองซะเลยและ เอ็ม หนึ่ง ก็แทนเป็นหนึ่งซะเลยดังนั้นเวลาเราเจอสำนวนที่เป็นการเปรียบเทียบในลักษณะนี้คุณแนะนำอย่างนี้เลยนะครับให้เราเอาตัวแปรของตัวแรก เทียบกับตัวแปรของตัวหลังเลยและมันเท่ากับตัวเลข ถ้าหากทำต่อไปจะทำอย่างนี้เลยนะครับ โจทย์บอกว่าดาวเคราะห์มีมวลแสดงว่าต้องเป็น M อะไรแน่นอนครับ M ของดาวเคราะห์คือ เอ็ม สอง เทียบกับใครครับเทียบกับโลก ก็คือ เอ็ม หนึ่ง เท่ากับใครครับเท่ากับตัวเลขก็คือเท่าไหร่ครับสองส่วนหนึ่งก็เหมือนกันถูกต้องไหมครับ เพราะสำนวนแบบนี้เป็นการเทียบเสมอ มาดูบรรทัดที่สองโจทย์ละไว้ว่ามันเป็นรัศมีเป็นครึ่งหนึ่งของโลกแสดงว่ารัศมีที่ว่านี้คือรัศมีของดาวเคราะห์นักเรียนทำตามครูเลยแสดงว่าตัวแรกก็ต้องเป็น R อะไรครับ อาร์ สอง ถูกต้องไหมครับเทียบกับ R อะไรเลย อาร์ หนึ่ง เท่ากับคำว่าครึ่งหนึ่งคืออะไร หนึ่งส่วนสองเนี่ยก็จะเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะนี้ โจทย์ต้องการถามอะไรครับความเร่งความเร่งคือค่า g นั่นเอง G ของดาวเคราะห์คือ จี สอง เดาลงได้เลยจะเป็นกี่เท่าของโลกคำว่าเป็นกี่เท่าแสดงว่าโจทย์ต้องการเทียบกับ G ของโลกก็คือ จี หนึ่ง ข้อนี้นักเรียนไม่ต้องแทน G เป็นสิบนะครับไม่ต้องแทนเป็นเป็นตัวเลขก็แสดงว่าตอนนี้โจทย์บอกค่าการเทียบมาสามแบบแล้วก็จะให้ให้เราหา G ของดาวเคราะห์เทียบกับ G ของโลกและ G ของดาวเคราะห์นี่ก็อย่าคิดว่าตัว G ต้องเป็นสิบเสมอนะครับจะเป็นเท่าไหร่ก็ได้โจทย์ต้องการหาเทอมนี้ ดังนั้นครูเลยยกสมการออกมาเลยได้ดังนี้ ก็จะได้สูตรเป็น จี สอง ส่วน จี หนึ่ง นักเรียนจำสูตรที่แล้วได้นะครับเท่ากับ เอ็ม สอง ส่วน เอ็ม หนึ่ง เพราะว่า M แปรผันตรงกับ G คูณกับ อาร์ หนึ่ง หาร อาร์ สอง ทั้งหมดยกกำลังสองนั้นเราแทนค่าจะแทนได้ยังไงดูนะครับ เอ็ม สอง เท่าไหร่นี่เราแทนเรียบร้อยแล้ว เอ็ม สอง คือสอง ส่วน เอ็ม หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง ก็คือหนึ่ง สองส่วนหนึ่งง่ายเห็นเห็นไหมครับถ้าหากเราแทนอย่างนี้มันก็จะง่ายขึ้นคูณกับวงเล็บก่อนนะครับ อาร์ หนึ่ง เท่าไหร่นักเรียนดูดีๆ อาร์ หนึ่ง นะครับ อาร์ หนึ่ง แทนไปเลยครับสอง ส่วน อาร์ สอง เท่าไหร่ อาร์ สอง คือหนึ่ง วงเล็บปิดแล้วทั้งหมดกำลังสองก็จะได้เท่าไหร่ครับได้สองคูณกับอันนี้สองกำลังสองได้สี่ สี่คูณสองได้แปดก็เป็นคำตอบเรียบร้อยว่าความเร่งที่ผิวดาวดาวเคราะห์จะเป็นกี่เท่าของโลกล่ะก็คือ จี สอง ส่วน จี หนึ่ง มีค่าเท่าไหร่ก็คือแปด นั่นเองนะครับเป็นคำตอบข้อที่สี่ ข้อหกสิบสามนะครับหน้าที่ยี่สิบเก้านะครับโจทย์บอกเป็นสำนวนอีกแล้วสำนวนการเปรียบเทียบก็คือว่ามวลของดวงจันทร์เป็นหนึ่งส่วนแปดสิบของมวลโลกนะครับดังนั้นแสดงว่ามีดาวเคราะห์อยู่สองอันแล้วครูก็เลยบอกว่าให้โลกเป็น เป็นหนึ่งนะครับส่วนดวงจันทร์เป็นอะไรดีครับดวงจันทร์ดาวเคราะห์ดวงอื่นที่ไม่ใช่โลกครูให้เป็นตำแหน่งสองอันนี้ครูสอนไปแล้วมวลตัว M ใช่ไหมครับมวลของดวงจันทร์เป็นหนึ่งส่วนแปด หนึ่งส่วนแปดสิบของมวลโลกนักเรียนจะเขียนความสัมพันธ์แบบเทียบได้ยังไงมวลของดวงจันทร์คือ M อะไรครับ เอ็ม สอง ถูกต้องไหมครับเทียบกับใครเลย เอ็ม หนึ่ง เนี่ยครูแนะนำเลยนะครับจะได้ง่ายขึ้นถ้ากับตัวเลขที่เขาให้มาก็คือก็คือเท่าไหร่หนึ่งส่วนแปดสิบเอาละครับได้ความสัมพันธ์ดังนี้เวลาแทนค่าก็แทน เอ็ม สอง เป็นหนึ่ง เอ็ม หนึ่ง เป็นแปดสิบ แต่รัศมีเป็นหนึ่งส่วนสี่ของโลกแสดงว่ารัศมีที่ว่าก็คือรัศมีของดวงจันทร์รัศมีก็คือตัว R อะไรครับ อาร์ สอง เทียบกับ อาร์ หนึ่ง ก็คือเท่าไหร่ครับก็เท่ากับตัวเลขตรงนี้ก็คือหนึ่งส่วนสี่ง่ายไหมครับจงหา G บนดวงจันทร์แสดงว่า G นั่นคือ G นะครับ จี สอง และโจทย์กำหนดให้นะครับกำหนดให้ G ของโลกก็คือตัว G เล็กธรรมดากูให้ จี หนึ่ง ก็แล้วกันโจทย์จะถามว่า จี สอง เป็นเท่าไหร่ก็ง่ายนิดเดียวก็คือว่าโจทย์ต้องการจะหาอะไรนั่นเองโจทย์ต้องการจะหาว่า จี สอง เนี่ยเทียบกับ จี หนึ่ง เป็นอย่างไรก็สมการเดิมถ้า จี สอง ส่วน จี หนึ่ง นักเรียนก็จำสูตรได้ไหมครับเกิดจากอะไรครับ เอ็ม สอง ส่วน เอ็ม หนึ่ง คูณกับใครครับ คูณกับรัศมีของอันที่หนึ่งเทียบกับรัศมีของอันที่สอง ทั้งหมดยกกำลังสองอ่ะครูแทนค่าเลย เอ็ม สอง เท่าไหร่ครับ ดูจากรูป เอ็ม สอง หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง แปดสิบ ก็คือหนึ่งส่วนแปดสิบ คูณกับ อาร์ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง นะครับ อาร์ หนึ่ง คือสี่ นะครับ อาร์ สอง คือหนึ่งนะครับ ทั้งหมดกำลังสองสุดท้ายได้เท่าไหร่ครับ สิบ หกส่วนแปดสิบนะครับ สิบหกส่วนแปดสิบ คำตอบที่ได้คือ หนึ่งส่วนห้าดังนั้น จี สอง มีค่าเท่าไหร่ล่ะ จี สอง เลยเท่ากับหนึ่งส่วนห้าย้าย จี หนึ่ง ไปคูณก็เป็นหนึ่งส่วนห้า จี หนึ่ง นั่นเอง เป็นคำตอบข้อที่สองนะครับ ข้อนี้ครูขอบอกรหัสนะครับ เลขที่หนึ่งถึงสิบรหัส A หนึ่ง สอง สาม เลขที่ยี่สิบเอ็ดถึง ยี่สิบรหัส B สอง สี่ หก เลข ที่สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบรหัส C เจ็ด แปด เก้า เลขที่สี่สิบเอ็ดถึง ทั้งหมดเลยที่เรามีนะครับ รหัส D สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ ก็เขียนรหัสไป ในอันนี้จะมีรหัสเดียวก็ให้ในนักเรียนเขียนไปอ่ะนักเรียนมาดูต่อนะครับ ตัวอย่างที่หกสิบสี่ หน้าที่สามสิบ ข้อนี้น่าสนใจนะครับ ก็อยากจะให้เราเน้นด้วย เพราะว่าอาจจะคิดรายละเอียดได้ดีมาก ดาวเคราะห์มีมวลเป็นเก้าเท่าของโลกนะครูก็บอกว่าดาวเคราะห์คือสองเลยละกัน โลกคืออะไร โลกคือหนึ่งนะครับ เราทำมาบ่อยแล้ว ดังนั้นภาษาคณิตศาสตร์ของเราก็คืออะไรครับอันนี้ มวลใช่ไหมครับ มวลดาวเคราะห์ก็เป็น เอ็ม สอง เทียบกับ M อะไรครับ เอ็ม หนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่ครับ เก้าส่วนหนึ่งก็ได้เรียบร้อย แต่อ่านะครับ อันนี้ขาดไป แต่ความหนาแน่นเป็นหนึ่งส่วนสามของโลก เอาเอาโลแล้วสิ สูตรเราไม่มีความหนาแน่น แต่โจทย์บอกความหนาแน่นมา แสดงว่ามันต้องมีความสัมพันธ์ระหว่างความหนาแน่นกับสูตรของเราแน่นอน ตอนนี้ความหนาแน่นครูให้ตัวแปรคือตัวโรนะครับ อ่านว่าโร ความหนาแน่นตัวนี้ก็คือความหนาแน่นของดาวเคราะห์ถูกต้องไหมครับ ความหนาแน่นของดาวเคราะห์ ก็ใช้การเทียบเหมือนเดิมอ่านักเรียนก็จัดการเลยก็เป็นเท่าไหร่ครับ โรสองส่วนโรหนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่ครับ ตัวเลขคือ หนึ่งส่วนสามโจทย์อยากหาอะไรครับ G ดาวเคราะห์เป็นกี่เท่าของโลก แสดงว่าต้องหา G อะไรแน่นอน G ดาวเคราะห์ G สองหรือ G หนึ่งครับ G สองเทียบกับ G หนึ่งว่ามีค่าเท่าไหร่นักเรียนลองมาดูสูตรก่อน สูตรการหา G นะครับ G เท่ากับ จี สอง นะครับที่ครูเทียบส่วนใหญ่จะเป็น จี สอง เทียบ จี หนึ่ง เสมอเพราะครูให้ จี หนึ่ง เป็นโลกนะครับก็จะเป็น เอ็ม สอง ส่วน เอ็ม หนึ่ง คูณกับ อาร์ หนึ่ง ส่วน อาร์ สอง ทั้งหมดยกกำลังสองในในที่นี้โจทย์ต้องการจะหาเทอมนี้เราก็รู้ เอ็ม สอง กับ เอ็ม หนึ่ง เรียบร้อยแล้วแต่ปัญหาคือว่าในสูตรมันมี อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ สอง เนี่ยเราจะหาได้อย่างไรนะครับมันถึงจะได้คำตอบนี้โจทย์ไม่ได้บอก อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ สอง มาให้แต่โจทย์บอกตัวนี้มาให้ครับ โรสองส่วนโรหนึ่งมาให้ครูก็เลยแนะนำอย่างนี้นะครับ จากสูตรที่เราเคยเรียนนะครับโรความหนาแน่นถูกต้องไหมครับความหนาแน่นเท่ากับมวล มวลคือมวล M หารด้วยนะครับ ปริมาตร ปริมาตรใช้สัญลักษณ์คือตัว V ตัวใหญ่นะครับปริมาตรคือ V ดังนั้น ก็คิดได้ง่ายๆว่า โลมีมีสูตรว่าเท่ากับ M ส่วน V เดี๋ยวลองมาดูนะครับตอนนี้โจทย์บอกโรสองส่วนโรหนึ่งแต่ไม่ยักก็มี ตัวแปรโรอยู่ในสูตรที่เราจะหาจะหาได้อย่างไร อ่ะข้อนี้ครูก็มีวิธีการหานะครับที่จริงแล้วเนี่ยโรเกิดจากมวลหารหารด้วยปริมาตรคราวนี้โลกหรือดาวเคราะห์เนี่ยมันเป็นทรงกลมถูกต้องไหมครับปริมาตรของทรงกลมมีสูตรว่าสี่ส่วนสาม พายคูณกับรัศมียกกำลังสามดังนั้นสูตรอันนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับโรเท่ากับ m หารด้วยสี่ส่วนสามพายพายคงที่นะครับ r กำลังสาม เมื่อเจอสมการอย่างนี้ครูสอนวิธีการเทียบเธอแล้วว่าตอนนี้เธอต้องเทียบตัวโรละ เทียบตัว m ละแล้วก็เทียบตัว r กำลังสามละครูแนะนำว่าในสูตรเนี้ย มันมีสูตร r ด้วยแต่โจทย์ไม่ได้บอก r มาตรงๆแต่โจทย์บอกโรมา ดังนั้น r ก็จะมาหาได้จากตัวโรนั่นเองนะครับดังนั้นนักเรียนจำได้นะครับถ้าอยู่บรรทัดอย่างนี้แสดงว่าแปรผันตรงตัวเลขก็จะตรงกันถ้าอยู่บรรทัดอย่างนี้แสดงว่ามันแปรผกผันตัวเลขก็จะกลับกันได้สมการดังนี้ โรสองส่วนโรหนึ่งนักเรียนช่วยครูเทียบเลยนะครับเท่ากับ m อะไรครับ m สองส่วน m หนึ่งถูกต้องไหมครับคูณกับรัศมี r อะไรส่วน r อะไรนักเรียนว่า มันแปรผกผันก็แสดงว่ามันเป็น อาร์ หนึ่ง ส่วน อาร์ สอง แต่ในสูตรมันเป็นกำลังสามก็จะเป็นกำลังสามอย่างนี้ นักเรียนแทนค่าดูเลยนะครับโรสองส่วนโรหนึ่ง โรสองส่วนโรหนึ่งก็จะได้เป็นตามที่เขาให้มาก็คือเท่าไหร่ครับโรสองคือหนึ่งโรหนึ่งคือสามถูกต้องไหมครับ เอ็ม สอง เอ็ม สอง โจทย์ก็ให้มาก็คือเก้าส่วนหนึ่ง ดังนั้นก็เหลือตัวแปรอะไรครับก็เหลือตัวแปรที่เรายังไม่รู้ก็คือ อาร์ หนึ่ง ส่วน อาร์ สอง ทั้งหมดยกกำลังสามเอาละครับครูก็แนะนำเลยนะครับก็นักเรียนก็ย้ายข้างเก้าไปคูณสามก็เป็นหนึ่งส่วนยี่สิบเจ็ดก็จะเป็นเท่าไหร่ครับหนึ่งส่วนยี่สิบเจ็ดเท่ากับ อาร์ หนึ่ง ส่วน อาร์ สอง ทั้งหมดยกกำลังสามครูก็เลยแนะนำว่าคำว่าหนึ่งส่วนยี่สิบเจ็ดมันสามารถจะถอดได้มันคือหนึ่งส่วนสามทั้งหมดยกกำลังสามจริงไหมครับหนึ่งยกกำลังสามก็ได้หนึ่ง สามยกกำลังสามนะครับต้องเรียนดูดีๆสามกำลังสามได้ยี่สิบเจ็ดนะครับไม่ใช่ได้ไม่ใช่ว่าได้เก้าแสดงว่าตอนนี้ความสัมพันธ์กันก็คืออะไรครับนี่คือกำลังสามเหมือนกันแสดงว่าอะไรครับ อาร์ หนึ่ง ส่วน อาร์ สอง เท่ากับเท่าไหร่นั่นเองหนึ่งส่วนสามแสดงว่าโจทย์บอกโรมาให้เราก็ต้องใช้วิทยายุทธหาค่า อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ สอง จากตัวโรนั่นเองคราวนี้เราก็สามารถจะเอาค่า R ตัวนี้ไปแทนในสมการนี้ได้ ดังนี้ เอาละครับก็ แสดงว่า R แอบซ่อนอยู่ในโรใช่ไหมครับเอาแทนในสมการนี้เลยก็จะได้เป็นอะไรครับ ก็จะได้เป็น จี สอง นะครับส่วน จี หนึ่ง เท่ากับ เอ็ม สอง ส่วน เอ็ม หนึ่ง ก็โจทย์บอกให้แล้วก็คือเท่าไหร่ครับเก้าส่วนหนึ่งคูณกับ อาร์ หนึ่ง ส่วน อาร์ สอง อ่าหาตั้งนานจากโลก็คือหนึ่งส่วนอะไรครับ ก็คือหนึ่งส่วนสามแต่ทั้งหมดมันยกกำลังอะไรครับสองคิดเลขกันเลยก็คือเท่าไหร่ครับเก้าส่วนหนึ่งคูณกับหนึ่งส่วนสามกำลังสองก็เป็นเก้าตัดได้เรียบร้อยก็คือเท่าไหร่ครับหนึ่งคำตอบก็คือว่า ความหนาความค่าสนามโน้มถ่วงก็คือค่า G ของดาวเคราะห์จะมีค่าเป็นกี่เท่าของโลกก็คือ จี สอง ส่วน จี หนึ่ง มีค่าเท่ากับหนึ่งเท่านั่นเองคำตอบก็คือข้อที่สาม ก็ข้อนี้ก็อยากจะบอกเราว่าเราก็ ต้องพิจารณาดูดีๆนะครับเพราะว่าอาจจะออกสอบได้